ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ คลิปนี้แอดจะมาแนะนำซีรีส์เกาหลีฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องนี้ยิ่งใหญ่สมมงซีรีส์ฟอร์มยักษ์ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของช่อง ที วี เอ็น แน่นอนค่ะ ไปดูกันเลย จีรีซาน เป็นแนวสืบสวนแฟนตาซี นำแสดงโดย jujihoon จอนจีฮยอน มี สิบหก ตอน รับชมได้ทางไอฉีอี้ มีภาคไทยซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวการตามหาฆาตกรต่อเนื่องที่คอยฆ่าคนบนเขาจีรี โดยดูเผินๆเหมือนเกิดอุบัติเหตุโดยบังเอิญ แต่แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของฆาตกรปริศนาค่ะ รวมถึงเป็นเหตุที่ทำให้อุทยานต้องสูญเสียเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์เรนเจอร์ไปมากมาย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบแปด คังฮยอนโจ รับบทโดย jujihoon ได้ย้ายเข้ามาเป็นน้องใหม่ของหน่วยพิทักษ์ป่าไม้แฮดง โดยเขาถูกจับคู่เป็นบัดดี้กับซออีคัง รับบทโดยจอนจีฮยอน ฉายามานซอผู้ช่ำชองรู้จักภูเขามากกว่าใครๆ แต่ภารกิจแรกที่คังฮยอนโจต้องเจอ กลับเป็นภารกิจที่เชื่อมโยงฮยอนโจเข้ากับนิมิตที่เขาได้เห็นในหัวมาตลอด ทุกการตายของผู้คนที่สังเวยชีวิตให้กับภูเขาไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการฆาตกรรม ใครกันที่ทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ คังฮยอนโจและซออีคังจึงจับมือกันตามสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เมื่อยิ่งสืบมากขึ้นเท่าไหร่ ความลับอันน่าสะพรึงกลัวของภูเขาลูกนี้ ก็ได้เผยออกมาให้พวกเขาได้เผชิญและเอาตัวรอดมากขึ้นเท่านั้น ไหนจะภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น ทั้งไฟป่า น้ำท่วม หิมะ รวมทั้งอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ แล้วผู้ต้องสงสัยดันกลายเป็นคนในทีมเจ้าหน้าที่นี่สิทำให้เรื่องพลิกล็อกไม่หยุด ทั้งลุ้นว่าจะจับตัวคนร้ายได้ไหม และเพื่อนร่วมงานจะกลายเป็นฆาตกรหรือเปล่า แถมเรื่องนี้ยังผสมผสานเรื่องราวความแฟนตาซีที่พระเอกมีนิมิตสามารถมองเห็นเหตุการณ์ร้ายที่จะเกิดขึ้นบนเขาได้ล่วงหน้า ใครอยากรู้คำตอบว่าบทสรุปสุดท้าย ใครกันแน่ที่เป็นคนร้าย ทีมผู้พิทักษ์จะจับคนร้ายตัวจริงได้หรือไม่ และพระเอกจะสามารถกลับเข้าร่างและฟื้นกลับมาได้หรือเปล่า ลองไปติดตามกันดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นซีรีส์น้ำดี ปมน่าติดตามตลอดทั้งเรื่อง เพราะการเล่าเรื่องจะเป็นการเล่าแบบขนานสองช่วงเวลา คือช่วงเวลาในอดีตและปัจจุบัน การเล่าเรื่องแบบนี้ยิ่งเป็นตัวทวีเพิ่มความสนุกให้กับซีรีส์ เป็นการเพิ่มปมเข้าไปในหัวคนดูเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด แต่คำใบ้กลับค่อยๆเผยออกมาตามช่วงเวลา ทำให้คนดูเดาอะไรไม่ได้เลย การสับขาหลอกของคนเขียนบทต้องเรียกว่าเข้าขั้นชั้นครูเลยทีเดียว จีรีซานจะพาเราดำดิ่งไปกับธรรมชาติอันสวยงามที่แฝงไปด้วยความน่าพิศวง อันตรายและความน่ากลัวซ่อนไว้เป็นฉากหลัง งานโปรดักชั่นทำได้สมจริงและอลังการดีงามมากค่ะ ทีมนักแสดงก็ top form มาก ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีทีเดียว ดูแล้วเราจะเข้าใจงานของเรนเจอร์ว่านอกจากพวกเขาจะต้องช่วยผู้ประสบภัยแล้ว พวกเขาก็ต้องกลับออกมาอย่างปลอดภัยด้วย กราบหัวใจของพวกเขาเลย แอดให้จีรีซานเป็นที่สุดของซีรีส์สืบสวนแฟนตาซีของปีนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ